อาหารไขมันต่ำที่ทำให้เราอ้วนได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะครูอ้อรัชจาก happy slen นะคะ วันนี้เรามาพูดถึงอาหารไขมันต่ำที่ทำให้เราอ้วนได้นะคะ หลายๆ คนคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำให้เราอ้วนมันต้องเป็นไขมันสูงสิจ๊ะโอ้ มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ มันเป็นความเชื่อสมัยยุคโบราณยุคดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์แล้วนะคะค่าการกินอาหารไขมันสูงไม่ได้ทำให้คุณอ้วน แต่คุณจะอ้วนเมื่อคุณกินอาหารไขมันแบบนั้นแล้วไปรวมกับแป้งมันก็ถึงให้คุณอ้วน แต่จริงๆ แล้วมันมีอาหารไขมันต่ำอีกหลายประเภทนะคะ ที่ทำให้คุณน้ำหนักขึ้นได้นะจ๊ะ อย่างแรกเลยนะคือพวกนมเปรี้ยวนะ นมเปรี้ยวเป็นอาหารไขมันต่ำแต่น้ำตาลสูงปรี๊ดนะคะ หลายๆ คนคิดว่ากินนมเปรี้ยวแล้วมันช่วยระบบขับถ่าย ก็ไม่ได้เถียงแต่น้ำตาลมันเยอะมาก ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าจะช่วยระบบขับถ่ายอ่ะคุณกินกิมจิกับโปรตีนที่ติดมันอ่ะโอ้โห ถ่ายดีถ่ายง่ายถ่ายไวคล่องปรื้ดคล่องปรื้ดคล่องปรื้ดถ้าอยู่ถ้าคุณอยู่สาย carb คุณก็ไปกินผลไม้ธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องกินนมเปรี้ยว ไม่ว่าสายไหนก็ไม่อนุมัติในการกินนมเปรี้ยวถ้าคุณอยากผอม ถ้าคุณไม่อยากผอมก็กินไปเลย ไม่ว่ากันโอเคไหมอ่ะอย่างที่สองก็คือผลไม้ที่เคลือบน้ำผึ้งนะคะเพราะหลาย ๆ คนคิดว่าผลไม้ก็จะเป็นธรรมชาตินะจ๊ะ น้ำผึ้งก็คือธรรมชาตินะจ๊ะดังนั้นกินรวมกันแล้วยังไงก็ไม่อ้วนอาหารธรรมชาติไม่ได้แปลว่าไม่อ้วน อาหารธรรมชาติที่ทำให้คุณอ้วนก็มีอย่างเช่นน้ำผึ้งเนี่ยแหละโอเคป่ะน้ำผึ้งน้ำอ้อย น้ำมะพร้าว อาหารธรรมชาติทั้งนั้นเลย แต่กินมากเกินไปจะทำให้เราอ้วนโดยเฉพาะน้ำผึ้งกินน้อยกินมากอะไรนะคะ มันก็กระตุ้นอินซูลินสูงเช่นกันนะคะ ต้องระวังในข้อข้อนี้ด้วยนะจ๊ะ และอาหารไขมันต่ำอย่างที่สามก็คือพวกนมไขมันต่ำทั้งหลายนะจ๊ะ นมไขมันต่ำแต่ก่อนดิฉันก็ชอบกินเหมือนกัน เพราะคิดว่าเฮ้ยมันไขมันต่ำกินแล้วไม่อ้วน นมพอกมันเนยศูนย์เปอร์เซ็นต์แบบนี้กินแล้วไม่อ้วนแต่ปรากฏว่านะคะ งานวิจัยใหม่ๆ ก็คือการที่คุณกินนมเออนมที่ไขมันต่ำพอกมันเนยนะคะ มันไม่ได้ทำให้คุณผอมลงโอเคไหมแต่การที่คุณกินนมแบบ full cream อะนมแบบว่าเอ่อมีไขมันเต็มเป็นพวกวิปครีมพวกอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามีน้ำตาลต่ำหรือว่าไม่ใส่น้ำตาลมันยังทำให้คุณหุ่นดีกว่า คุณไปกินนมไขมันต่ำแต่น้ำตาลสูงหรือมีน้ำตาลแฝงนะจ๊ะโอเค ถ้าใครที่อยากเรียนรู้ตอนนี้นะครูอ้อมมีคอร์สใหม่ล่าสุดนะ ไม่ใช่เรียนนะคอร์สเรียน coaching นะ สูตรใหม่ล่าสุดเลยนะ ที่ทำให้ครูอ้อลดเอวได้หกเอ้ยเจ็ดนิ้วภายในเวลา หก วันเท่านั้นนะคะ และผู้ร่วมทดลองของครูอ้อพวกทีมโค้ชทั้งหลายนะคะ ทดลองกันมาแล้วนะคะ ลดกันทุกคน บางคนลด หนึ่ง วัน หนึ่ง กิโล บางคนลด สาม กิโลภายใน ห้า วันนะคะ เอวลดลงกันทุกคนหุ่นเปลี่ยนกันทุกคนตั้งแต่อาทิตย์แรกที่ใช้นะคะ ไม่เอามาสอนหน้าเพจนะคะ ยังไม่มีการเอามาสอนหน้าเพจนะคะสำหรับ สูตรนี้นะ ใครอยากรู้นะคะ ก็ต้องลงคอร์สเท่านั้น ไม่ลงก็ได้ก็ไม่ผอมแค่นั้นเองนะคะอ่ะ ถ้าสนใจทักมาได้นะคะ ตอนนี้มีแบบกลุ่มนะคะ ยี่สิบเอ็ด วัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่แน่ใจว่าตอนคลิปนี้ออกไปแล้วเต็มหรือยังนะคะ เพราะตอนนั้นก็ใกล้เต็มเต็มที่แล้วนะคะ และแบบที่สองคือแบบเดี่ยวนะคะ มีแบบธรรมดากับแบบพรีเมียม แบบธรรมดาก็คือให้สูตรอาหารไปส่งอาหารให้อ้อตรวจแค่นั้นคือจบนะคะ แต่ถ้าแบบพรีเมียมจะมีการตามอาหารมีคอร์สเรียนให้นะคะ แล้วมีการปรับอาหารให้ด้วย อย่างเช่นว่าเฮ้ยคุณกินกินไม่ได้หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถปรับอาหารให้หรือน้ำหนักนิ่งอะไรอย่างเงี้ย เราจะเปลี่ยนอาหารปรับสายได้ตลอดนะคะ ถ้าเป็นแบบพรีเมียมนะคะอ่ะสนใจทักมาได้ ไอ ดี ไลน์ แอท ออร่า เพจ YouTube TikTok ชื่อว่า happy slen เหมือนกันหมดเลยค่ะ ชอบช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ